ร่วมรีวิวมวยลั่นจอโดยน้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ เผาไหม้ตายไวต้องยาฆ่าหญ้าตรานกปะห่างตายสนิท ซุปเปอร์กาแฟ ทรี in วัน ยกให้ในความชัดเจน ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว สวัสดีอายองชิกะครับ ย้อนเส้นทางกับ Yuya_Wakamatsu ในช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโรเจ็ด เอช ดี ครับ ก็จะไปสัปดาห์วันเลือกตั้งครับ วันนี้เอาย้อนกลับมาในเรื่องราวของวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนานะครับ เมื่อปีที่แล้วนานี้เจอกับชิงเดือดในรุ่นผสมผสาน mixed martial arts ในรุ่นฟลายเวทไม่เกิน หกสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับนานี้ใครจะคว้าชัยในวันนี้ครับ สามสิบเจ็ด ปีจากบราซิล อาเล อาเดรียโม โมราเอสครับ โอ้โห ถึงว่าวัย สามสิบเจ็ด ยังเจ้า จะเจอกับ Yuya_Wakamatsu สามสิบ ปีนะครับ ใครจะคว้าชัยนายเฮิร์ฟทีมผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ จะจบยังไงต้องมาลุ้นจับตาดูนะฮะ ของขออนุญาตขอบคุณทางภาพแคปชั่นจาก ONE แชมเปี้ยนชิพนะครับ ที่ดูการครับ ทางด้านของ Yuya_Wakamatsu ครับ จะพยายามจะจังหวะลวกขาครับ โอ้โห เขาเรียกว่าเต็มตำแหน่งของ control ได้เดินจริงๆครับทางด้านของยูยะครับ พยายามจะหาทางด้านของอาเรียโนสครับ อาเรียโนถือว่าเป็นโอ้โห ถือว่า แม่จับทุ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ โอ้โห รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ยังเดือดเลยครับทางด้านของอาเรียโรสครับ อาอาเรียโนถือว่าพยายามจะหาครับ ยูยะถือว่าพยายามจะหันโอ้โหรวบขาครับ ในตำแหน่งของซ้าย control ครับ โอ้โห จะลวดขาเลยฮะ พยายามจะลวดในเกมนะครับ ถือว่ารัดขาได้ดีนะฮะทางด้านของรัดกอดเอวไปได้นะครับ โอ้โห ยังยังดูนะครับ โอ้โห เพียงนี้ไทยจะได้เลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นะครับ พอไปโอ้โหลุ้นนะฮะในการทุบเลยทีเดียวพอหมัดนี้ครับ เข้าไปโอ้โหทางล่างของอาเรียนโนตครับอยู่นะโซนหาจังหวะทางล่างปรับหมัดเลยทีเดียวครับ นี่ฮะหมัดซ้ายทางล่างของยูยะปากาสึนี่ครับทางด้านของโมราเอสครับ ถือว่าโอ้โหได้ดีกว่านะฮะ พยายามจะหา โอ้โหเอาอาวุธนะฮะ แล้วก็ต้องหาเลงจังหวะเลยทีเดียวครับนะฮะ โอ้โห พอโดนชิ่งก่อนครับ ตัดหมัดซ้ายตัดลำตัวครับ ใส่ให้กับโมราเอส โอ้โห โดนจุไปเลยครับ พยายามจะลวดขาครับ โอ้โหรายการก้านครับ ติดนอกเชือกเลยทีเดียวครับ โอ้โห นี่ครับ นอกเชือกเลยครับ แต่แต่จังหวะรวบพายุเป็นชุดใหญ่ครับ ทุบเลยครับ ต้นทุบทุบแล้วก็ทุบเลยฮะ โอ้โห อาการไม่อยู่เลยครับ สุดท้ายแล้วฮะ โมราเอสต้าไม่อยู่เลยฮะ ใส่ให้โมทางล่างของวากามาสึไป โอ้โห กรรมการยุติเลยครับ โอ้จบยกแรกเลยทีเดียวนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ โอ้โหทางล่างของ Yuya_Wakamatsu นะครับ โอ้โห ใครจะไปได้เลยขนาดนี้คุณผู้ชมนะฮะโอ้จบยกได้เลยทีเดียวครับทางด้านของโมราเอสครับโอ้โหชงที่มุมเลยทีเดียวครับแหม่ค่ามุมจริงๆนะฮะแม่ยังดีใจทั้งน้ำตาเลยทีเดียวนะฮะนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของยูนะครับโอ้โหกองเชียร์ทางด้านทีมญี่ปุ่นโอ้โหถือว่า สะอกสะใจเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะโอ้โหทีมโค้ชเรียกว่า พยายามความตั้งใจนะฮะโอ้โหสามสิบจังเจียวเลยฮะโอ้โหอายุไม่เกี่ยวไม่ต้องสัตว์เดียวเลยครับเออขึ้นครับอ่ะแล้วขึ้นขอโทษของท่านของโมราเอสครับโอ้โหถือว่าสุดยอดจริงๆฮะถือเป็น ขวัญใจนะเอาจริงๆนะถือได้ว่าการแย่เป็นยอดละนะฮะอ่ะก็ถือว่าสมอย่างศักดิ์ศรีเลยทีเดียวนะครับ เออนะฮะอ่ะก็มีแพ้มีชนะบ้างคุณผู้ชมนะก็น่าติดตามกันมาดูภาพช้าครับมัดเป็นเหตุในต้นนี้ทางด้านของยูยะวากามัตสึครับใส่ให้กับโมราเอสนี่ฮะนี่ครับติดที่มุมนอกเชือกเลยครับนี่ครับมาเต็มครับสุดท้ายอาการเซจนไม่อยู่ครับได้ทุบจังหวะชิงกระหน่ำพายุซัมเมอร์เซลไปนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าจังหวะเลยครับโอ้โหนะครับแต่สุดท้ายนะฮะดูนะฮะคุณผู้ชมครับในมุมนี้เลยทีเดียวนะฮะชัดเลยฮะโอ้โห พยายามจะลวกหาแรงเท่านะครับแต่สุดท้ายแล้วครับโอ้โหทุบไม่อยู่นะฮะทางด้านของ Adriano Moraes นะฮะโอ้ตามไม่อยู่จริงๆนะฮะอ่ะ เป็นเกมที่ รับรับไปเดียวทางด้านของยูดาประกาศสื่อในเดียวครับถือว่าเอาเป็นอาวุธดีกว่าเลยทีเดียวครับเอาละครับเป็นแชมป์ในรุ่นฟลายเวทหกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะฮะชาติสิงห์ธงคือมอบเข็มขัดทำเนียบแชมป์ในให้กับยูยะนะครับทีมญี่ปุ่นก็ดีใจกันไปแลกเปลี่ยนกันครับแม่ไม่ได้ทะเลาะจริงนะฮะถือว่ายังยังถือได้ว่า นมสดนะถือว่าก็ยอมจริงๆนะคุณผู้ชมครับก็ถือว่าชื่นชมกันไปนะครับเอานี้นะเพราะว่าไม่รู้จะเอาเหตุการณ์เกิดขึ้นเลยทีเดียวครับก็ถือว่าได้สมเดินกับคู่ตำแหน่งคู่ควรในวันนี้ก็น่าติดตามเลยทีเดียวครับอ่ะขวาไปได้โบนัสนะฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับแล้วก็ครอบครัวโอ้เป็นกำลังใจนะฮะถือว่ามีโอ้โหคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ให้กำลังใจในขอบสนามนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นครอบครัวที่ดีที่สุดในวันนี้ครับนี่ครับ นี่คือสิ่งสำคัญก็น่าติดตามนี่คือช็อตเด็ดมวยหน้าจอที่เทโร เจ็ด เอช ดี ก็เป็นกำลังใจครับทีมโค้ชก็ถือว่า รักเป็นพยายามเลยนะฮะความรักนี่ทีเดียวนะฮะก็ถือว่าโอ้ถือว่าหาเมียหมดก็อัตตังเมียหมดก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้อะสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ในขณะนี้นะฮะก็ถือได้ว่าประสบผลสำเร็จอย่างที่ไปเป้าหมายนะครับก็ติดตามให้ช่วยกำลังใจให้สนับสนุนคอยดูแลนะครับ
Wow.